สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YSC ออนไลน์ วันนี้จอยชวนทุกๆคนมาช็อปค่ะ ไม่ว่าจะช็อปออนไลน์ เราก็พร้อมให้บริการค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ กระติกน้ำสำหรับบรรจุเครื่องดื่มต่างๆ อย่างน้ำดื่ม น้ำอัดลม ชา กาแฟ ให้ทุกๆคนสามารถพกเครื่องดื่มไปกับคุณได้ทุกที่ หยิบขึ้นมาดื่มได้ตลอดเวลา วันนี้เรานำมารีวิว 2 แบบ 2 ขนาด แบบที่ 1 กระติกน้ำ A6 แบบสีใส มี 5 โทนสี มีสีฟ้าเข้ม สีน้ำตาล สีดำ สีม่วง และสีแดงอมม่วง หรือสีมาเจนต้า ขนาดบรรจุ 350 มิลลิลิตร แบบที่ 2 กระติกน้ำพลาสติกรุ่น 9B8 แบบสีขุ่น มีสีเขียวอ่อน สีดำ สีม่วง และสีเทา ขนาดบรรจุ 380 มิลลิลิตร กระติกน้ำดีไซน์สวยงาม ทันสมัย มีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา พกพาสะดวก มีฝาเปิดปิดแน่นสนิท มั่นใจได้ว่าน้ำหรือเครื่องดื่มของคุณไม่หกเลอะเทอะแน่นอน อีกทั้งมีความแข็งแรง ทนทาน ไม่เปราะบางหรือแตกง่าย และเหมาะมากๆสำหรับชีวิตวิถีใหม่แบบ New Normal มาใช้ของส่วนตัวเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของไวรัสกันค่ะ สินค้าดีๆ มีที่นี่ที่เรา ยงเจริญ ขอบคุณค่ะ